สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญจิรา นาทุ่นุย รหัสนิสิต 631011224
สวัสดีครับกับผมนายธนากรจิตละเอียดรหัสนิสิต 631011230
สวัสดีครับ ผมนายวรพล มณีโชติ รหัสนิสิต 631011247
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดาวดีเผือกปาน รหัสนิสิต 631011252 ค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
วิชาเอกประวัติศาสตร์
วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอหัวข้อวลีและสำนวนท้องถิ่นใต้
คำ
คำใน
คำในหรอย
ไหนหรอย
หรอยแห
แห
แห
ลง
ลงแล
ลงแล
แล
ถิ้
ถิ้
อื่นนะคะ เราก็มาเรียนรู้ความหมายของวลีและสำนวนนะคะ วลีตามพจนานุกรมก็คือเป็นคำที่เรียงต่อกัน แต่ยังไม่เป็นรูปประโยคที่สมบูรณ์ ส่วนสำนวนนะคะก็คือภาษาที่ใช้ในการสื่อสาร โดยมีความหมายโดยนัย ส่วนมากเราจะใช้ในเชิงเปรียบเทียบ เปรียบเหมือน เปรียบเป็น และเป็นต้นค่ะ
ครับหลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับความหมายของวลีสำนวน ต่อไปนะครับ เราจะไปทำความรู้จักกับเอกลักษณ์ของวลีสำนวนของท้องถิ่นใต้ครับ ไปกันเลย
เอกลักษณ์ วลีและสำนวนใต้นั้น มักจะใช้ถ้อยคำสั้นๆ กะทัดรัดที่ตัดทอนพยางค์ลงมาให้สั้นลง มีลักษณะตามฉบับของคนใต้ที่มักพูดห้วนๆ สั้นๆ แต่ยังคงความหมายไว้คงเดิม แต่ข้อจำกัดของสำนวนและวลีภาคใต้นั้น คือความเข้าใจยากเพราะเป็นภาษาถิ่นที่ใช้ในพื้นที่ต่างๆ แตกต่างกันไปในพื้นที่ของภาคใต้
ครับ ต่อไปนะครับกับผมจะพาไปดูตัวอย่างสำนวนวลีภาษาท้องถิ่นใต้กันนะไปดูกันเลยครับผม
ไปอ่านหนังสือห้องสมุดไป ไปเลยแต่ว่าฝนตกปานนี้ว่านี่ถึงเปียกแจ๊กแจ๊กแน่ ก็ต้องลุยอ่ะ อ๋อ ไปทาง ไป
เปียกแจ๊กแจ๊ก แปลว่า เปียกมากมาก ใช้ในกรณีที่มีสิ่งของโดนน้ำในปริมาณที่มากแล้วมันแฉะไปหมด
หอบมันมาอีกแล้วเลย
หอบเหมือนหมาหยิกแลน แปลว่า อาการเหนื่อยหอบ แทบจะสิ้นใจ
ไอ้ก๊อตนี่ต่อได้รับโทรศัพท์วะ ไม่รับพึดกับโทรศัพท์นี่
จ้ะตนตัวแรงมานี่ถึงแล้ว
จริงว่าอีได้มามึง
มันไม่มีคนตอบ
แล้วล็อกเล็กนี่เปือนนัดป่าใดอ่ะ
จ้ะตัว
ล็อกแล็ก แปลว่า ไม่จริงจัง เล่นเล่น ใช้เปรียบเสมือนคนที่ชอบพูดอะไรกลับไปกลับมา ไม่จริงจังกับคำพูดของตนเอง
เเอาวลีเพื่อน
ก็ไม่รีเสื้อบ้างอะเสื้ออยากมือหัวเขียวเลย
ตัวตี้เพื่อนตัวตี้พอดีแคบเราแคบมาก
หยับเหมือนวัวเขียว แปลว่า มีสิ่งของที่มีลักษณะยับยู่ยี่ ไม่เป็นรูปทรง เปรียบเสมือนการที่วัวกำลังกินอาหารแบบรีบๆ ยัดใส่ปาก
ตอน มึงไม่อ่านหนังสือมั้งเหรอขี้ขานมันเหลือดนะมึง
ขี้คร้านเหมือนเรือด แปลว่า สำนวนเปรียบเทียบกับคนที่ขี้เกียจ ไม่ค่อยทำอะไร เอาแต่กินและนอน ที่เปรียบกับตัวเรือด คงเพราะไม่ใช่เรือดนอนกิน แต่เป็นเพราะตัวเรือดมักจะอาศัยตามที่นอน ร่องพื้น คอยกินเลือดคนที่นอนอยู่กับที่ ไม่ออกไปทำมาหากินอะไรเลย
จริงนี่ขนาดไปนอนมาเดี๋ยวนี้ยังรู้เลยโมขี้ดำจริง
หมูขี้ดำ แปลว่า โง่มาก โง่ดักดาน สำนวนนี้มาจากเด็กเล็กแรกเกิดไม่รู้ประสา ซึ่งมักจะถ่ายอุจจาระออกมาเป็นสีดำ
เฮ้ย
มึงในเศร้านี่
ใช่อ่ะก็ปกติ
งามมันเรือปลาเลยไม่รู้เรือปลาวัดไหน
อืมว่าคนอื่นก็มึงนี่
งามเหมือนเรือพระ แปลว่า การแต่งกายที่เยอะ ใส่สิ่งของจัดเต็ม เหมือนเรือพระที่มีการจัดรูปแบบที่มีความอลังการ เป็นคำพูดเปรียบเสมือนการพูดประชดไว้แกล้งเพื่อน
ไฮ เอาไปรีบไปไหนอ่ะ มีซอบก็มาซอบเลย
แต่งตัวไม่รู้จักวัน
ไม่โรจักวัน แปลว่า ไม่รู้สิ่งไหนควรไม่ควร ไม่รู้จักกาลเทศะ ที่ต่ำที่สูง
ตอน
ฮะ
ใจวันนี้มึงกินหมาจังวะกินมันพี่โหในเลย
กินเหมือนผีอยู่ใน แปลว่า กินจุแต่ไม่อ้วน เหมือนผีที่อยู่ในท้องตัวเอง กินเท่าไหร่ผีที่อยู่ในร่างกายก็เอาไปกินหมด มักใช้เปรียบเทียบถึงคนที่กินจุ กินมาก แต่ไม่อ้วน
ไอ้ก้อน
ว่าเพื่อนเพื่อน
ไปไหนกันซาลึงลังเสียดีมึง
เก็บไปเนี่ย
เนี่ยไปไหน
นี่ก็มันก็
เดี๋ยวก้องลึงลังพี่ซะ
รึงรัง แปลว่า ยุ่งเหยิง ไม่เป็นระเบียบ
ราลงแล้ว
ราด แปลว่า ลื่นหรือว่าไถลลื่น
แล้วงานสารคดีทำได้ทำไมกัน ไม่ได้เลยนี่ ตัวอยากทำไมได้ส่งที่เส้นนี่ใช่ไหมล่ะ มาจ้างให้เวลา เฮ้ยเพื่อน หัวตรงหัวตก
มัวตัวเหมือนคัวตอก แปลว่า การพูดแทรกขึ้นมาขณะที่ยังไม่ถึงเวลาของตนเอง หรือการพูดมั่วมั่วไม่ได้ใจความ
หวานกรุบเชียวนะ
รักกันเมื่อนี้ชีกหวานดม
รักกันเหมือนอีฉีกวานดม แปลว่า เป็นสำนวนเปรียบเทียบคนรักที่รักกันมากหรือผู้ใหญ่ที่รักใคร่ลูกหลานจนหลง ที่เปรียบกับกริยาที่ฉีกวานดม หมายถึง รักมากจนไม่รังเกียจ
ครับผมต่อไปนะครับกับผมจะพาไปดูตัวอย่างของเพื่อนแต่ละจังหวัดนะครับ ว่าคำสำนวน วลีเพื่อนในแต่ละจังหวัดใช้แบบไหนกันบ้างนะครับ ไปดูกันครับ
ข้าวฟ่างในฐานะที่ข้าวฟ่างเป็นคนนครศรีธรรมราชข้าวฟ่างมีความคิดเห็นยังไงกับสำนวนที่ว่า คนปราชญ์เมืองคอน
อ่ะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเห็นด้วยแน่นอนค่ะเพราะคนคอเนี่ยเป็นคนฉลาดค่ะดูได้จากที่ฉันเป็นตัวอย่างนั่นเองค่ะ
อืม
คนปราชญ์เมืองคอน ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยตั้งแต่อดีตมาเนี่ยจะเป็นหัวเมืองเอกทางภาคใต้มาโดยตลอด แล้วก็จังหวัดนครอ่ะจะมีนักปราชญ์นักกวีที่มีชื่อเสียงมาทุกยุคทุกสมัย จะยกตัวอย่างในต้นยุครัตนโกสินทร์นะคะ จะมีพญาตังคะภูมาภิบาล ซึ่งเป็นกวีเอก ผู้ประพันธ์โคลงด้นนิราศตามเสด็จทัพลำน้ำน้อย และโคลงนิราศพญาตรังอันลือลั่น นั่นเองค่ะ นี่จึงเป็นที่มาของการเปรียบเทียบว่า คนปราชญ์เมืองคอนค่ะ
ซาร่าในฐานะที่ซาร่าเป็นคนสงขลาซาร่ามีความคิดเห็นพันรือกับสำนวนที่ว่าคนขี้ย้อนเมืองสงขลา
อันเนี้ยซาร่าก็ว่าเออเห็นด้วยค่ะเพราะว่านี่เป็นลูกครึ่งนะคะเป็นลูกครึ่งคอสงขลาอะไรอย่างนี้ก็แบบเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมว่าแบบคนที่อยู่อะไรแบบเมื่อกับแบบ โยนให้ตีกันได้เป็นยังไงอย่างเช่นแบบโอ้ยเอาเลยตีกันเลยอะไรแบบนี้อย่างนั้นใช่แล้วอืม
คนขี้ยอนเมืองสงขลา คำว่ายอนในภาษา ถิ่นใต้แปลว่าพูดยุยง ซึ่งมีความหมายในทางลบ แท้จริงแล้วนะคะ คนสงขลาเนี่ยจะมีอุปนิสัยใจคอแบบ ไม่ชอบขัดคอใคร มักจะโอนอ่อนผ่อนตามทุกคน จนดูเหมือนว่าเป็นการยุยงส่งเสริมทุกฝ่ายมากกว่า นี่จึงเป็นที่มาของการเปรียบเทียบว่า คนขี้ยอนเมืองสงขลานั่นเองค่ะ
บุ๊กในฐานะที่ว่าบุ๊กอันเป็นคนพัทลุงบุ๊กมีความคิดเห็นยังไงกับสำนวนที่ว่าคนช่างกังเมืองลุง
ก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะเพราะว่าจากที่ว่าพบมากับเจอกับตัวเนี่ยคนพัทลุงก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนเหมือน ถ้าใช้ภาษาคือคนกลางร้างนั้นชอบมุทะลุทำอะไรไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังกันเท่าไหร่
อืม อืมอันนี้เห็นด้วยเลย
อืม อืมนะตั้งมาไกลเนี่ย
คนชังกั้งเมืองลุง คำว่าชังกั้งเนี่ยคนภาคอื่นอาจจะงง แต่ถ้าเป็นคนใต้ก็จะต้องร้องอ๋อ คำว่าชังกั้งหมายความว่าตะลึงตึงตังหรือเกกมะเรกเกเร สำนวนนี้มีความหมายว่าคนพัทลุงในสมัยก่อนเนี่ยจะมีนิสัยตะลึงตึงตัง ถ้าเห็นไม่ชอบมาพากลก็จะไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ เรียกว่าดันให้สุดทางนั่นเอง
โอมในฐานะที่ว่าโอมมันเป็นคนจังหวัดตรังโอมมีความคิดเห็นพันปรือมั่งที่เขาว่าคนตรังนั้นขี้ด่า
อ๋ออันนี้มันก็แล้วแต่คนนะครับบางคนคนที่พูดดีมันก็มีแต่คนที่พูดด่าเขาก็ด่ากันแรงจริงเหมือนกับบางครั้งผมก็ไปบ้านเพื่อนนะก็เห็นเพื่อนโตแม่ด่าเลยแบบเนี้ยวันก่อนก็บ้านวรพลครับวรพลโตแม่ด่าผมก็ทำไมคนตรังก็ด่ากันแรงจัง
อืม อืม อ๋อ
แต่บ้านผมมันก็ไม่ค่อยมีอะครับแต่ มีมันก็เยอะ
อืมอ๋อ
คนขี้ด่าเมืองตรัง คำว่าขี้ด่าเป็นภาษาถิ่นใต้ ในภาษากลางจะหมายความว่าด่าเก่ง ซึ่งสำนวนนี้นะคะมาจากลักษณะนิสัยใจคอของคนตรังที่เป็นคนพูดจริงจังแทบทุกเรื่อง เวลาพูดจาก็มักจะมีคำสร้อยสบถสาบานออกมาด้วยทุกครั้ง นี่จึงเป็นที่มาของการเปรียบเทียบว่าคนขี้ด่าเมืองตรัง
วลี สำนวนท้องถิ่นใต้ เป็นเอกลักษณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องราวในบริบทต่างๆของสังคม เช่น ความเป็นอยู่ ความเชื่อ ประเพณีและวัฒนธรรม แม้กระทั่งนิสัยใจคอของคนในแต่ละจังหวัดของภาคใต้ด้วย ซึ่งมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้บันทึกเอาไว้ ในปัจจุบันเรื่องราวเหล่านั้นได้คลี่คลายลงด้วยกาลเวลาและสภาพสังคมที่แปรเปลี่ยนไป แต่วลีและสำนวนใต้ยังคงสืบทอดเป็นมรดกทางภาษาทางวัฒนธรรมที่ยังมีคนใช้อยู่จวบจนปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอต้น